ให้นะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ ทุกคน มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวน้ำมากับบ่าวตู่ คันเห็นบ่าวตู่แล้วแม่นเห็นหน้ากระรอกโลดพี่น้อง เบิ่งดู กระรอกมันน่าสิคุ้นชินกับบ่าวตู่เนาะพี่น้อง แต่ว่ากับสาวน้ำเพิ่นย้านเด้ สาวน้ำมาผู้เดียวนี่เพิ่น โอ้โห มิดอิ่มซิมเลย บ่มีไผมาหาเลย ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ใช่แหละ ย่าง เบิ่งเด้อบ่าวเตยพล เออ เบิ่งเด้อ สิมาบ่
มันตื่นกว่าคนมาหลาย
คนก็ว่าซั่นแหละ คนมาหลายเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
น้องใหม่ น้องใหม่
น้องใหม่แต่ น้องใหม่แต่ไม่ใหม่
ไปเลย
บ่าวเตยพลกับบ่าวแนวสีผิวคือต่างกันแท้
เอ้า
ข่อยมันลูกผู้ดีเด้เนี่ย
ข้อยก็ว่าซั่นแหละ สู้บ่าวเตยพลก็บ่ได้บ่าวแนวเนาะ
สู้ข่อยก็บ่ได้
แม่นอยู่
โอ้ย อันนี้จักอีหยัง
เออ ทนแดด ไม่ทนแดดทนฝนเนาะ
ข่อยนี่เงางาม
เอาพี่น้อง มื้อนี้มาแล้ว
เออ ไปย่างหากระรอกพี่น้อง ซื้อมาให้อาหารกระรอก
ครับผม
นี่นี่นี่ทุกคนดูดู
รูปหล่อพ่อกระเทินพี่น้อง กำกาผู้ให้กว่าหมู่ครับผม
นี่มาแล้ว มาแล้ว เบิ่งเบิ่งประตูแล้วจะใส่พิซซ่าเอ่ย
บ้านเพิ่นอนุรักษ์ บ้านเฮามีแต่ก้อยก็ลาบ
นี่นี่ทุกคนลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เฮาเห็นแว่น
เดี๋ยว
เป็นอาหารสัตว์นี้เลยเนาะ
เห็นคนหลายเหมือนกัน
แม่นอยู่ เบาๆเด้อ เบาๆเด้อ ย่าน
มาแม่
เพิ่นย่านพี่น้องเอ้ย คนละงองอยู่เทิงพุ่นเด้ พุ่นน่ะ นี่นี่ลงมาแล้ว จะลงมาหรือเปล่า บ่าวตูเรามีวีซ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเร็ว
อุ้ย ลีลา ลีลา เขิน บ่ลงมาแล้ว สงสัยย่านเนาะ มื้อนี้มาหลายคนพี่น้อง
หนีแล้ว
บ่าวเตยพล คนโก้ โซโดโยบัด บ่าวแนวเนาะ บ่าวตูเพิ่นมีผลไม้เนาะ
ข้อยอุตส่าห์เอาถั่วมาเดี๋ยว
เฮ้ย หมาก อ้าย หมากอิหยังนี่นะ คือหมากแปบบ้านเฮาแท้ โอ้ย ทุกคน ลูกอิหยังนี่ กินได้บ่นี่ นี่ เดินหากระรอกกันค่ะทุกคน นี่เห็นแล้วทุกคน เห็นแล้ว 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 เดี๋ยวจะเอาถั่วให้น้องนะคะ วันนี้ได้ถั่วค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม ไม่เจอกันหลายวันเลย นี่นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวสาวน้ำจะเอาถั่วไปให้นาง นี่ สวัสดีค่ะ ทุกคน น่ารักมากทุกคน โอ้โห กว่าจะได้เจอนางนะท่านผู้ชม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ น่าจะเริ่มแบบว่าชินกับกลิ่นสาวน้ำแล้วค่ะทุกคน สวยมาก สีสวยมากทุกคน สีสวยมาก แสดงว่าเริ่มชินกับกลิ่นสาวน้ำแล้วพี่น้อง สีสวย อย่าเสียงดังเด้อ เดี๋ยวน้องสิหนีปะ ห้ามเสียงดังนะทุกคน อร่อยไหมคะ
คือสาวน้ำกำลังให้อาหารกระรอกนะครับ ดูความสวยงาม ความสวยงามแบบนี้หาดูได้ยาก แล้วก็ใกล้ชิด แทบจะไม่มีแล้วนะ อันนี้คือใกล้ชิดที่สุดเลยก็ว่าได้
น่ารักแฮง อุ๊ย ใครเสียงดัง โห กินแอปเปิ้ลบ่าวตู มืดแท้เด้ มืดมากเลยทุกคน อุ๊ย มืดแฮงอะเลยนี่ คือมืดแท้ บ่าวตูแอปเปิ้ลให้กิน โอ้โห เพื่อสิหาโตได้เด้อพี่น้อง หาตัวยากมาก โตเมื่อกี้นี่บ่เพียงอันนี้หรือว่าคนละโต
ความสวยงาม
บ่าวตูเพิ่นเอานั่นแอปเปิ้ลมาให้พี่น้อง อุ้ย กินนำแน่ กินด้วยดิ
โอ้ย มืดเว้ย มันลงมาหลาย มันนอนเทิงกกไม้ นอนสบายใจ
นี่เมื่อกี้นี่โตน่ะลงมา ได้ยินเสียงว่าแนวย้านเลย
นอน
แม่น เอิ้นอยู่ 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 ไอ้ตู ไอ้ตูแล้วมีวีซ่า
มาแล้ว
จะกินถั่วหรือว่ากินอันนี้แอปเปิ้ล ดูนะทุกคน ดู ดูนางจะกินอะไรหนอ นางจะกินของใคร ดูสิ โอ้ย กินแอปเปิ้ลของอ้ายตูเฉยเลย ไปแล้ว ไปแล้ว
มันมีแล้ว
โอ้ย หลุด
มันบ่ได้จับหาง มันนอนอยู่กกไม้
ใส่ โอ้ย
น่าจะไล่
ไปแล้ว โอ้ย กระรอกก็วิ่งไปแล้ว เมื่อกี้จักไผยิงหยัง เป็นอะไรบ่าวแนว ได้เห็นกระรอกเป็นอะไร
เห็นแล้วก็ประทับใจพี่น้อง ปกติจะบ่เห็นภาพแบบนี้เนาะ บ่เห็นว่ามันสิเชื่องขนาดนี้พี่น้อง
มันเชื่อง มันได้กินสนาม มันคิดว่าเป็นคนดีหรือคนบ่ดี มันจั่งมาหา
มันอาจจะเป็นคนดีพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าถ้าเป็นคนบ่ดีอาจจะวิ่งไปเรียบร้อยพี่น้อง แต่นี่วิ่งเข้าหาแสดงว่าเป็นคนดีพี่น้อง
แม่นบ่
แม่น
อ้าย มี FC บอกว่าสนามจะเอากระรอกไปลาบได้บ่แนว
ว้าย ผู้ใดเว้า
<laughs> เพิ่นว่าข่อยสิเอาไปลาบ เพิ่นว่าอย่าเสียงดังเด้อ บ่าวแนว เพิ่นว่าข่อยสิเอากระรอกไปลาบ
ผู้ใดเว้าล่ะบัด
FC ในยูทูบนั่นแหละ ข่อยถ่ายลง
ช่างว่า
<laughs> จะว่าล่ะ เจ้า
เจ้าสิกินลงบ่ล่ะ เอา คันลาบสิกินลงบ่
บ่ ข่อยบ่กล้าเลยอะ
เพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นมาใกล้เฮาขนาดนี้ เฮาสิเอาเพิ่นไปลาบ เฮาสิกินลงได้จั่งใด เอา ถามแหน่
เพิ่นก็มีชีวิตของเพิ่นเนาะ
แม่น เพิ่นก็มีชีวิตนะ
เพิ่นก็ฮักชีวิตของเพิ่น เฮาไปทำลาย
เฮานี่แหละ เฮามาแต่ถือกันตี เฮาเจ็บเฮาปวดก็คือกันพี่น้อง เพิ่นก็เจ็บปวดคือกันเฮา
กระรอกกล้าหาจะบ่ เอาติ เอาไปให้ติ จะลองเบิ่ง เล่น จะคอยย่างไปเด้อ จะลองเบิ่งอยู่ เจ้าจะเป็นคนดีบ่ กระรอกสิเชื่อจะบ่ เจ้าก็อย่าเสียงดังเด้อ ย่างไปโลด ย่างไปไกลกว่า โน่น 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 เห็นบ่ โอ้ กินโซ่ บ่อยาก มันจะบ่กล้าให้นะ นี่ น่ารัก น่ารักมากทุกคน ตัวนี้สวยเนาะ น่าดูเนาะ ย่านสนามอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ย่านสนามคือกัน ใช่ได้ เออ เพิ่นกิน เพิ่นดีสนามเด้พี่น้องตัวนี้ สงสัยตัวนี้ย่านสนามเด้อ
เห็นบ่ เห็นบ่ อ้ายเว้าถืกบ่ ถืก นี่แหละสิ่งที่เขาอนุรักษ์ เฮ็ดให้คนหลายๆ ประเทศอยากเห็น
ถ้าเขาเจ้าถามว่าเฮาเว้าเอาซั่นซี้ เฮามีหลักฐานให้เบิ่งอยู่แล้วเนาะ
เฮาเว้าความเป็นจริง ยืนยันเอา เบิ่งเอาว่านี่แหละสิ่งที่คนไทยอนุรักษ์ สิ่งที่เพิ่นเฮ็ด มันแม่นอีหลีบ่ เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดได้ แต่ก่อนเพิ่นก็อาจจะกินอาจจะล่านะ เฮาก็บ่แน่ใจนะ แต่เป็นหยังซุมื้อนี้เพิ่นคืออนุรักษ์ไว้ เป็นหยังคือยังมีสัตว์หลายปานนี้นะ บ้านข้อยบ่ได้มีเด้ เป็นแต่ป่าอ้อยป่ามันเบิดเลย บ่ได้เห็นเด้
ป่ายังหายากเลยเนาะ
บ่มีเบิดแล้วนะ แต่ประเทศไทยเพิ่นอนุรักษ์ไว้ พยายามอนุรักษ์ไว้ คนไทยก็ร่วมแรงร่วมใจกัน อยากอนุรักษ์ เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้บ้านเมืองเพิ่นดีขึ้น ย้อนว่าเพิ่นมี เอิ้นว่าหยัง ใจที่รักสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแนวนะครับ บ่าวเตยพลนะครับ แล้วก็สาวนา
มี FC ว่าข่อยสิเอากระบุกกระลก มี FC เม้นมาข่อยสิเอากระรอกไปหมก เพิ่นว่า ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຫັນ.
ເຈົ້າໄປເວົ້າຈັ່ງໃດແຫຼະ?
ຂ້ອຍເວົ້າຫຼິ້ນ.
ແໝ ບາງຄົນເພິ່ນອາດຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າ ເฮ้ย คุณจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ໂອ້ ໃນຄວາມເປັນຈິງກໍຄືເຈົ້າເຄີຍເຫັນບໍ່ຢູ່ບ້ານເຮົາ?
ກໍຍ້ອນວ່າບ້ານເຮົານັ້ນແຫຼະ ບ້ານເຮົາເປັນເລື່ອງທຳມະຊາດໄງ.
ແມ່ນ.
ຄືຄົນໄທເພິ່ນໄປເຫັນບ້ານເຮົານີ້ວາງຂາຍແບບ
ໂອ້
ແຕ່ເມືອງໄທມັນບໍ່ມີເດ້.
ໂອ້ ຫັ້ນແຫຼະ ສາວນ້ຳຫັ້ນເວົ້າຫຍອກວ່າ ເປັນຕາ ໂອ້ຍ ຄັນຢູ່ບ້ານນີ້ບໍ່ເຫຼືອ ເປັນຕາໝົກ.
ເຫັນຄລິບໜຶ່ງອະ ຄົນລາວບ້ານເຮົາມາຫຼິ້ນສວນໄປໃສ ເຫັນກະລອກວ່າ ໂອ້ ບ້ານເຮົານີ້ໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວ ໃສ່ຫອມລາບນີ້ຄັກແລ້ວໄດ໋ນີ້ຮະ.
ໂອ້
ວັນນີ້ຄົນທີ່ເຂົາຮັກສັດ
ໂອ້ ຄົນໄທແມ່ນບໍ່?
ທຳໄມຕ້ອງพูดแบบนี้ ແມ່ນຢູ່ວ່າມຸມມອງນີ້ເຮົາເວົ້າຫຼິ້ນເນາະ.
ໂອ້
ເຂົາອາດຈະບໍ່ພໍໃຈກໍໄດ້.
ແຕ່ຂ້ອຍເວົ້າຫຼິ້ນເດ້ອ້າຍ.
ມຸມມອງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄິດອີ່ຫຍັງ ເຮົາເວົ້າໄປ.
ຄັນວ່າຂ້ອຍກ້າເຮັດຈັ່ງຊັ້ນ ກະລອກຊິແລ່ນມາຫາຂ້ອຍຮອດມືຕິ.
ກໍແມ່ນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເຮົາ
ຖ້າກະລອກຄິດວ່າ
ຄວາມສະໜຸກ
ໂອ້
ອາດຈະพูดໄປແບບຄວາມເພີດເພີນ ແບບ
ເນາະ ສະໜຸກໆ ແບບມັນແບບຄ້າຍແບບທຽບວ່າຊັ້ນຊະ.
ແຕ່ບາງຄົນເພິ່ນ ຄົນທີ່ຮັກສັດເພິ່ນອາດຈະຈິງຈັງເດ້ ທຳໄມຕ້ອງพูดแบบนี้
ເຮົາກໍບໍ່ຊິກ້າເຮັດ ໂອ້ ບໍ່ໜ້າແຫຼະຊະເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ຮຸນແຮງດອກ
ເນາະ.
ແຕ່ຄືບາງຄົນເລີຍອ້າຍວ່າ ເຫັນກວາງກໍ ອູ້ ຊອຍຈຸ.
ໂອ້
ໄມ່ ຖ້າເຈົ້າເດ້ ເອົ້າ ຖ້າເຈົ້າ ສົມມຸດເນາະ ເຈົ້າເປັນຄົນເນາະ
ເຈົ້າ
ແລ້ວມີຜູ້ໜຶ່ງຍ່າງມາ ເອົ້າ ໃສ່ໝໍນີ້ຊະບໍ່ ເຈົ້າຊິຄິດຈັ່ງໃດເອົາແນວ ຂ້ອຍກໍຢາກຮ້າຍເດ້ ແຕ່ວ່າສັດມັນບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເນາະ ຢູ່ຊື່ໆ ຈ້າຂ້າຈ້າແກ່ງມັນ ມັນກໍ
ໂອ້
ມັນບໍ່ຮູ້ເລື່ອງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ໃນມຸມມອງຄວາມຄິດຂອງຄົນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າ ທຳໄມຕ້ອງพูดแบบนี้ ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະ ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ເນາະ.
ເຮົາກໍເວົ້າຫຼິ້ນ
ເຈົ້າວ່າຂ້ອຍມີເຈດຕະນາຊິທຳລາຍສັດຢູ່ ຈະເຫັນໜ້າຂ້ອຍແລ້ວ ເຈົ້າວ່າເຈົ້າຄິດວ່າຂ້ອຍຊິຂ້າສັດໄດ້ລົງຢູ່ບໍ່?
ໃຜບໍ່ລົງດອກເຈົ້າ ແຕ່ເຈົ້າອາດຈະເວົ້າໄປແບບວ່າເລ່ນໆຫົວໆໄປສະໄຕເຈົ້າ ຄວາມເຄີຍຊິນ ແບບວ່າ ໜ້າຈະໄມ່ມີອະໄລ ເຮົາກໍพูดเล่นหยอกเล่น ແຕ່ຈິດໃຈຈິງເຮົາ ຄືຢ່າງວັນນີ້ສາວນ້ຳກໍຊື້ຜົນລະໄມ້ຊື້ອະໄລມາໃຫ້ມັນກິນນະ.
ຖົ່ວ ຖົ່ວນຳ.
ເອົາມາເບິ່ງແດ່ຖົ່ວນີ້ເດ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັກຖານນະ.
ເວີ
ເຈົ້າຊິຫາຊຸມເຮົາເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຕົວະ ຫຼັກຖານ
ກິນໄດ້ຕິ ກິນໄດ້ຄືກັນ.
ໂອ້ຍ ກິນໄດ້ຄືກັນ.
ຄົນກໍກິນໄດ້ ອັນກະລອກກິນໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນກະລອກໃດ ຄົນກໍກິນໄດ້ ອັນນີ້ເປັນຫຼັກຖານ. ດຽວຊິຫາຊຸມເຮົາວ່າໃສ່ຢາເບື່ອ.
ໂອ້ຍ
ເອົາໝູຍໍມາຝາກ ຂ້ອຍບໍ່ກິນ ຂ້ອຍຈະໄປໃຫ້ພີ່ ລປພ. ເດ້.
ໂອ້
ອັນນີ້ຄືຄວາມດີພີ່ນ້ອງ.
ຂ້ອຍຈະໄປຝາກເພິ່ນເດີ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບໃຈສອງໜຸ່ມຫຼາຍໆເດີ.
ກຳລັງຕີແລ້ວ ກິນໄດ້ອີ່ຫຼີ.
ກິນໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ເບື່ອ.
ແຊບ.
ສະແດງວ່າສາວນ້ຳລາວເປັນຄົນດີພີ່ນ້ອງ. ເພາະຫຍັງ? ພວກຂ້ອຍກິນຂ້ອຍກໍບໍ່ເບື່ອ.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຄົນດີເດ້ ຄົນເຖົ້າໆ.
ຄົນເຖົ້າໆ ວ່າຫຍັງ?